ก็โอเคนะครับสวัสดีนะนะทุกคนนะครับ นักกีฬาตกปลาทุกท่านนะครับ เจอเจอกับผมอีกแล้วนะครับในช่องคนชอบตกปลาฟิชชิ่งครับ สวัสดียามค่ำคืนครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ กบยาง นี่ครับ ดังใน TikTok นะครับ บุษบา อันจิเมตนะครับนี่ บอกเลยว่า ในใจผมนะไม่เคยใช้นะ จากค่ายนี้นะครับนี่ บอกเลยว่า เสียงอย่างลั่นนะครับตัวนี้อยู่ใน TikTok เขารีวิว นี่โอเคเดี๋ยวมาแกะดูนะครับ แต่คนนี้นะครับนี่ นี่ TikTok แล้วก็มีเบอร์โทรด้วยแล้วก็ ฟีด YouTube มีด้วยนะครับนี่ โอเคเดี๋ยวมา มาแกะดูนะครับ ดูจากสภาพ กล่องแล้ว เนื่องจากเก็บไว้ในกระเป๋านะครับ ซื้อนานแล้วครับประมาณเกือบเกือบหนึ่งเดือนนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ใช้งานนะครับแต่วันนี้ ลองใช้งานดูนะครับว่า เสียงลั่นหรือเปล่าใบเคาะสองใบนะครับโอเค มาแกะนี่ครับแกะมาเรียบร้อยนะครับนี่ เป็นใบเคาะนะครับนี่ มีโลโก้ ด้วยนะครับนี่ บุษบานะครับนี่ เสียงดังนะครับ ขนาดก็ประมาณ สามจุดห้า นะครับน้ำหนักก็เดาๆดูนะครับ ประมาณ หกเจ็ด กรัมนะครับ นี่น้ำหนัก เบ็ดก็ ประมาณ หนึ่งโอหรือว่าศูนย์โอจำไม่ได้นะครับนี่ โอเคนะครับเดี๋ยวมา ลุ้นพรุ่งนี้นะครับ ว่า จะมีตัว กัดหรือเปล่าจะได้ปลาหรือเปล่านะครับโอเค เดี๋ยวมาเทสพรุ่งนี้นะครับเราติดตามชมดูนะครับ บุษบาอันชิเมะนะครับนี่ กบยางนะครับนี่ มีโลโก้ด้วยครับ บี ยู เอ็ม นะครับ บอกเลยว่า ครั้งแรกที่จะได้ใช้นะครับ กับค่าย บุษบาอันชิเมะนะครับนี่ เดี๋ยวมาติดตามชมนะครับโอเค ฝากด้วยนะครับได้แล้วหนึ่งแต้มนะครับใส่ประมาณหนึ่งขีดนะครับตัวนี้ตัวนี้ผมจะปล่อยนะครับนี่นี่ครับได้เหยื่อตัวนี้นะครับเหยื่อตัวใหม่นะครับนี่ กบยางบุษบาอันชิเมะนะครับนี่ ถ้าใครสนใจกดดูในตะกร้าได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวมาลุ้นแต้มต่อไปตัวนี้จะปล่อยนะครับปล่อยปล่อยปล่อย เพราะว่ามันเล็กเกินนะครับ ปล่อยตรงนี้นะครับนี่ ปล่อยนะครับ โอเคนะครับ ไปแล้ว มาลุ้นแต้มต่อไป นี่ครับแต้มที่สองมาแล้วครับนี่ ใส่เหมือนเดิมนะครับนี่ ตัวนี้จะปล่อยอีกแล้วนะครับนี่เหยื่อตัวอ่าเหยื่อตัวใหม่นะครับ กดดูในตะกร้าได้เลยนะครับกบยางบุษบาอันชิเมะนะครับนี่ หมายลองนี้นะครับโอเคมาลุ้นแต้มต่อไปตัวนี้จะปล่อยนะครับ นี่ครับปล่อยปล่อยปล่อย โอ เคมาลุ้นแต้มต่อไป